สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก ในวันนี้พี่กระติ๊บก็จะมาพูดคลิปนะคะ ในเรื่องหัวข้อแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็ยังเป็นอีกาทารอตอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะพูดกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ เจ็ดสิบแปด ใบนั่นแหละ แต่ก็ต้องเอ่ออ้างอิงเอกสารไว้ทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็มาทราบกันนะคะสำหรับการแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีในกรณีที่เราได้ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ไพ่หนึ่งถ้วยจริงๆแล้วปัญหางานเนี่ยมันจะไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาแล้วแก้อย่างไร ถ้าในกรณีคนที่เป็นเจ้าของกิจการแก้แก้ไขปัญหางานนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ไพ่หนึ่งถ้วย มันจะเป็นในลักษณะของการเน้น service แล้วก็ after service จะเป็นในลักษณะของการแก้ปัญหาที่นุ่มนวลหน่อย แล้วก็ได้ผลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นพนักงานบริษัท นั่นมันก็หมายถึงว่าเราอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่า เอ่อ เป็นการ service เหมือนกัน แต่ในลักษณะตรงที่ว่าถ้าเป็นไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย มันหมายถึงว่าเราอาจจะต้องทำเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ คือให้เข้าใจว่ามันเป็นการนับหนึ่งใหม่อยู่เรื่อยๆ ทีนี้ในน้องบางคนบอกว่านับหนึ่งใหม่อยู่เรื่อยๆ หมายความว่าอย่างไร ก็มันจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเวลาเกิดปัญหางานแล้วได้ไพ่หนึ่งถ้วย อย่างเมื่อวานเราแก้ไขปัญหาไปแล้วใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าปัญหามันจะจบ มันก็จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเมื่อวานนั้นแก้ไขปัญหาไป มันก็สเต็ปมันก็จบลงไป พอวันรุ่งขึ้นปุ๊บเนี่ย เหมือนกับว่าเราก็ต้องมาเขาเรียกว่าทำตรงจุดเดิมอีก และทีนี้น้องๆบอกว่าโอ้โห เป็นไพ่ที่โหดแฮะ ต้องทำกันนานไหม ก็ต้องบอกว่าก็สักประมาณนึงอะค่ะ คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นการแก้ไขปัญหาในแง่ตรงที่ว่าถ้าเรามีปัญหาในตัวบุคคลน่ะ มันก็เหมือนกับการง้อ ซึ่งก็อาจจะทำไปสักระยะเวลาประมาณเดือนนึงเรื่องก็จบ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาที่เนื้องานเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราก็ทำย้ำๆซ้ำๆเพื่อให้มันข้อมูลมันแน่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เอ่อสามารถแก้ไขปัญหาได้จบ คือถ้าเปรียบเป็นดินนะคะ ก็เหมือนกับเราอัดดินถมดินไปเรื่อยๆจนมันแน่นนั่นเอง คือดังนั้นเวลาการแก้ไขปัญหาเวลาได้ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย จริงๆไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์นะ ขอให้รู้ไว้ว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนเราค่อยๆ เอ่อ อัดดินถมดิน เขาเรียกว่าเหมือนปูพื้นฐานให้มันแน่นขึ้น เรื่องราวมันจึงจะจบ ทีนี้น้องๆบางคนบอก อืม จริงๆมันน่าจะเป็นไพ่ถ้วยไหม เอ้ย น่าจะเป็นไพ่เหรียญไหม ก็ต้องบอกว่ามันไม่เป็นไพ่เหรียญ เป็นเพราะว่าถ้าเกิดเป็นไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย มันแก้ปัญหาง่ายกว่ากันเยอะเลย หนึ่งเหรียญมันจะเป็นในลักษณะตรงที่แบบ เอ่อ เขาเรียกว่ามีคน มีคนที่ที่อีกฝ่ายหนึ่งมีปัญหาเชื่อใจอยู่มาคุยด้วยก็คือจบ แต่ไอ้หนึ่งถ้วยเนี่ย ด้วยความตรงที่มันเป็นธาตุน้ำเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่าเราต้องทำซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนคนเขาเชื่อว่าเรามีพฤติกรรมที่จะยอมแก้ไขปัญหาจริงๆ มันจึงจะจบนั่นเอง คือดูเหนื่อยกว่ากันเยอะนะคะ ถ้าเป็นไพ่เหรียญจะแก้ปัญหาง่ายกว่านะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า มันหัวกลับล่ะ คือถ้าหัวกลับเนี่ยต้องบอกเลยว่า เอ่อ การแก้ไขปัญหางานด้วยการขอโทษ มันก็จะจบเรื่องหนึ่งนะคะ ในอีกเรื่องหนึ่งที่ตามมาก็คือว่าบางทีมันหมายถึงว่าเราต้องถอนตัวออกจากงานนั้นน่ะ เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจนะคะ มันจึงจะจบ หรือหมายถึงว่าเรา เราไม่ใช่เป็นคนคุมโปรเจกต์นั้นละ มีคนนึงมาคุมโปรเจกต์แทน เราอาจจะอยู่ในทีม แต่อีกเป็น แต่เป็นอีกคนนึงถอยมาคุมโปรเจกต์แทน เอ้ย ไม่ใช่พูดผิด หมายถึงว่าเราถอยออกจากนั้นแล้ว แต่มีอีกคนนึงสวมเข้าไปคุมโปรเจกต์แทน อย่างคล้ายๆว่า อืม โปรเจกต์เนี้ยเรา run มาละ แต่ปรากฏเกิดความผิดพลาด มันกลายเป็นว่าคู่ค้าอาจจะไม่ไว้ใจให้เราทำต่อละ มันก็กลายเป็นว่าเราก็จะต้องให้คนอื่นมาดูโปรเจกต์นี้ต่อ แล้วเราก็จากตรงที่ว่าเราเคยเป็นกัปตันทีม เราก็อาจจะมาเป็นรองกัปตันแบบนั้นนะคะ น่าจะพอนึกออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะ แต่มีอีกเรื่องนึงที่ต้องระมัดระวังก็คือว่า ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ต้องทำให้เขาเชื่อจริงๆ เวลาการแก้ไขปัญหานะคะ ว่าเรา เสียใจจริงๆ แล้วก็ตั้งใจจะแก้ไขจริงๆ เพราะว่าคนเราเขาฟีลได้นะคะ ว่าเราจริงใจหรือเปล่าในการที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเข้าไปแสดงความรับผิดชอบตรงจุดนั้นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ สำหรับการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีกับไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนชอบคลิปในเรื่องเกี่ยวกับความหมายไพ่ยิปซีนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ